เปลี่ยนลุคจ้ะลุคใหม่
อ๋อหมายถึงเรื่องนี้เหรอคะ
เออ ไม่ถึงตัวเราเองด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
แบบช่วงนี้ ก็พยายามจะลบภาพลักษณ์นางเงือกของตัวเองตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า แต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนอ่ะก็จำมิวได้จากบทนางเงือกใช่ไหมแต่ว่ามิวก็อยากจะเหมือนให้คนที่ติดตามมิวหรือว่าเคยดูละครของมิวมาก่อนนะได้แบบได้เห็นในอีกหลายๆลุคว่าแบบ เราโตขึ้นแล้วนะเราแบบไม่ได้เป็นนางเงือกแบบน่ารักน่ารักอย่างนั้นอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
feedback เป็นไงบ้างหลังจากแบบลุคเราเปลี่ยนปรับมาเป็นแบบว่าสาวเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะคะมันเหมือน ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องงานเพราะว่าทุกคนก็เหมือนเริ่มเห็นว่าเราแบบโตขึ้นแบบดูดีขึ้นดูแบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานมันก็เลยแบบเหมือนก็มีเข้ามาอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆก็โอเคทุกคนก็แบบเอ้ยสวยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ทำให้โอกาส
แฟนคลับเด็กๆไหมเพราะก่อนก็เป็นนางเงือกก็จะมีแฟนคลับเด็กๆ
ก็
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทุกคนโตกันมาหมดแล้วทุกวันนี้ทุกคนก็แบบโอเคแบบรับได้อะไรเงี้ยล่าสุดก็เจอแบบน้องแฟนคลับก็บอกว่าหนูดูพี่ตั้งแต่เด็กมากๆเลยค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่ตอนนี้หนูแบบชอบนะแบบอะไรเงี้ย
แต่คนเจอเราข้างนอกเขายังจำแบบนี่มีนานุชนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
เออทุกคนก็ยังเรียกมีนานุชอยู่ดีทุกคนก็ถามว่ามิวไหนพอบอกว่าเป็นแบบที่เล่นมีนานุชทุกคนก็ยังแบบอ๋อพี่นางเงือกอย่างเงี้ยทุกคนก็ยังจำได้อยู่ว่าแบบเป็นแบบเรานะที่แบบเล่นเป็นมีนานุชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราปรับลุคอย่างเงี้ยมันเปิดโอกาสในการทำงานของเรามากขึ้นไหมกับตรงนี้
มิวว่าเปิดนะเพราะว่า หลายๆแบบพูดแบบผู้จัดเอยหรือว่าแบบผู้ใหญ่ในวงการหลายๆท่านนะก็ยังติดภาพลักษณ์มิวในแบบในลุคนางเงือกแบบน่ารักใสๆอยู่อะไรเงี้ยอย่างบทเนี้ยที่มิวได้มาเล่นในดงดอกไม้อะก็คือแบบเป็นบทที่พลิกไปเลยแบบไม่มีอะไรที่เหมือนแบบมีนานุชเลยสักอย่าง แล้วตัวพี่ชอตเนี่ยก็คือไว้ใจให้มิวได้มาเล่นบทนี้ซึ่งแบบมิวก็ดีใจมากๆเพราะว่าเหมือนเนี่ยคือสิ่งที่มิวพยายามทำมาโดยตลอดแบบพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราแบบ มีมุมอื่นนะเราสามารถแบบเล่นในบทอื่นได้นะที่ไม่ใช่แบบบทน่ารักใสๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ แฟนว่ายังไงบ้าง
หวานใจ
เออก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็คงว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีแฟนแล้ว
อ่า
ใช่
อัปเดตสถานะตอนนี้คือยังไง
ก็ ไม่มีแฟนค่ะตอนนี้โสด
อืม
I'm a single woman right now
เกิดขึ้นนานยังคะคุณมิวเพราะก่อนหน้านี้หลายคนแบบว่ามี
เออเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ยอยู่
เออทุกคน คือถ้าถามว่าทุกคนคิดตกใจแล้วใช่ไหมมิวก็ยังตกใจอยู่เลย เออเพราะว่าเหมือน ที่แบบว่าเลิกกันไปเนี่ยก็เพราะว่า เออเหมือนทัศนคติในหลายๆอย่างอ่ะไม่ค่อยตรงกันอย่างเหมือนก่อนหน้าเนี้ยเขายังเป็นแบบนักศึกษาแพทย์อยู่ใช่ไหมคะก็ยังแบบฝึกงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยเขาทำงานเต็มตัวแล้วเขาก็เลยโฟกัสกับงานมากขึ้นอะไรเงี้ย โดยที่เราอ่ะเราก็โฟกัสกับงานนะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้โฟกัสเท่าเขาอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนคุยกันแล้วมันแบบไม่ลงรอยกันเท่าเมื่อก่อนเขาก็เลยแบบเอองั้นก็แยกย้ายแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆคือหลักๆเป็นเรื่องของเวลาด้วยใช่ไหม
ก็มีส่วนนะเพราะว่าเมื่อก่อนอะเหมือนเราก็ได้เจอกันบ่อยใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันอะก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเขาก็ทำงานแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ่ะเข้าใจก็ในเมื่อเขาโฟกัสอย่างอื่นอยู่ก็ให้เขาไปตามทางของเขา อะไรนะคะ
ระยะเวลา
ช่วงระยะเวลา
ที่เลิกกันเหรอคะ
ใช่ใช่
โอ้ยไม่นานยังไม่ถึงเดือนเลยประมาณ3 อาทิตย์ได้
ตอนนี้เหมือนเรายัง hurt อยู่
ก็ hurt นะพี่คือถ้าถามว่า hurt ไหมก็ hurt แหละเพราะว่าคนมันอยู่ด้วยกันมาตลอดอะก็คบกันมาแบบปีกว่าๆอะไรเงี้ยเนาะพอเหมือนแบบพอคนคนหนึ่งที่เคยอยู่กับเรามาปีนึงหายไปแบบอยู่ดีก็หายไปอะไรเงี้ยมันก็แบบโหวงโหวงก็เจ็บเจ็บอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ ชีวิตมันก็ต้อง move on อะเนาะอืม
คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะที่เราเจอกันในเกมเลยยังไม่ได้ศึกษากัน
อะไรนะคะขอโทษหนูไม่ได้ยิน
คือจากที่เราแบบว่าเริ่มต้นเจอกันจากการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็เลยอาจจะยังไม่ใช้เวลาศึกษากันเยอะมาก
อืมจริงๆก็ ไม่ได้เชิงเจอกันแบบผ่านเกมนะคือเราอ่ะก็รู้จักกันก่อนหน้านี้แต่เหมือนแบบแค่ไม่เคยเจอกันเฉยๆแล้วคือรู้ว่าเออแบบเพื่อนเราอ่ะมีเพื่อนคนนี้อยู่นะอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอมันมีโอกาสได้มาคุยกันตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาเจอกันอ่ะ เราก็เจอกันบ่อยมากเลยนะคะแบบช่วงที่คบกันก็หาเวลามาเจอกันมากขึ้นแบบถ้าเขาไม่ว่างมิวก็ไปหาถ้าเขาว่างเขาก็มาหาอะไรเงี้ยคือเราก็ปรับตัวกันมาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนอย่างที่บอกพอถึงจุดหนึ่งแล้วจุดโฟกัสมันคนละอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลให้เราต้องเดินกันไปคนละทางที่เราต้องเดินอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าจบกันด้วยดีไหมคะ
จบลงด้วยดีนะก็คุยกันด้วยดีเพราะว่า เขาก็เหมือนเขาก็บอกเหตุผลเราตรงๆว่าแบบตอนเนี้ยเขาโฟกัสกับอะไรเขาอยากจะโฟกัสกับอะไรอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเขาแหละเพราะเขาเป็นคนที่แบบจริงจังมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ โอเคอยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาหวังเราก็เลยแบบโอเคค่ะ
จริงๆเราเสียดายไหมเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นเร็วแล้วมันก็จบเร็วไปหน่อยอะไรเงี้ยมันน่าจะไปได้มากกว่านี้
เสียดายนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วว่ามิวก็คบใครก็ไม่ได้กะคบแบบคบเพื่อเลิกอะเนาะมิวก็ ปีนี้ก็แบบ27แล้วอะพี่หนูก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ย เราอาจจะแบบมีแฟนอีกสักคนสองคนหรืออะไรเงี้ยมิวก็กะว่าเออถ้าคนเนี้ยแบบใช่คนนี้แบบโอเคเราก็จะอยู่กันไปยาวๆเราอาจจะได้แต่งงานกันหรืออะไรเงี้ยเราเคยแบบวาดความฝันอะไรอย่างนั้นไว้ด้วยกันด้วยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงอย่างที่บอกอะพอถึงจุดหนึ่งมันจุดโฟกัสมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนอะค่ะ
มันทำให้เรากลัวความรัก หรือว่ากลัวการเริ่มต้นครั้งใหม่
อืม กลัวความรักไหมไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่า มันก็อาจจะกลัวการเริ่มต้นใหม่นิดนึงเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะกับการที่ต้องเริ่มใหม่กับใครสักคนแล้วก็เหมือนต้องกลับไปจุดสตาร์ทใหม่ทั้งๆที่เราเดินมาแบบครึ่งทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้คือเราคุยกันสองคนเข้าใจ
ใช่ใช่เข้าใจค่ะ
ก็ต่างคนต่างทำงาน
ก็ต่างคนก็ต่างทำงานใช่
แต่ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้
พูดคุยกัน
ยังเจอยังอะไรกันได้ไหมอะมิว
คือตอนเนี้ยแต่มิวว่าน่าจะยังไม่สะดวกที่จะเจอกันมากกว่าเพราะว่ามันยังสดไปหน่อยเนาะตอนเนี้ยเออแต่อนาคตหลังจากเนี้ยมิวก็หวังว่าเขาจะโอเคแล้วก็แบบได้มาพูดคุยกันเพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เลิกกันเพราะแบบทะเลาะกันหรือมีมือที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าอนาคตเราจะได้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะว่า
อ่า
มีเวลามิวมีอะไรมิวก็ชอบที่จะปรึกษาเขาเพราะว่า เขาก็เป็นคนแบบมีเหตุผลแบบมีตรรกะความคิดแบบคุณหมอเนาะเขาก็จะคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลแบบหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยการได้แบบความคิดเห็นของเขามันก็เป็นเรื่องที่ดี
ตอนนี้ก็คือขอพื้นที่ในส่วนตัวของใครของมันก่อนเพื่อจะทำใจ
ใช่ใช่ค่ะก็คงแบบให้ space แบบคืน space ให้กันและกันก่อนนะคะ